ตลอดเวลาที่นอนหลับและตลอดเวลาที่นอนหลับเนี่ยคิดนึกอะไรได้ไหมไม่ได้ แต่ว่าจิตมีใช่ไหมใช่บาปบุญก็เก็บเอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้นจิตชนิดนี้แหละเรียก นี่อย่างหนึ่งนะฮะยกตัวอย่างขึ้นมานี่แหละอย่างหนึ่งเรียกว่าวิบาก แปลว่าผลของกรรมที่เก็บเอาไว้ เพราะมันไม่ได้ทำบาปมันไม่ได้ทำบุญมันนอนหลับนี่ แต่ว่าเก็บบาปเก็บบุญไว้และนี่แหละเรียกว่าอัพยากตธรรม ธรรมชาติที่ไม่บาปไม่ไม่เป็นทั้งบาปด้วยไม่เป็นทั้งบุญด้วย และมีธรรมชาติอีกอันหนึ่งที่เรียกกันว่ากิริยาเช่นพระอรหันต์ ไม่มีกิเลสแล้วแสดงออกซึ่งพฤติกรรมต่างๆก็ไม่มีบาปไม่มีบุญเกิดขึ้น ทีนี้ต่อไปครับท่านนักศึกษา ผมก็ได้นำท่านนักศึกษามาทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้มา ดูหน้าสามสิบต่อไป ในหน้าสามสิบนี้ท่านนักศึกษาก็จะพบว่า อกุศลจิตแล้วข้างข้างซ้ายมือสุดมีคำว่าอกุศลจิตแล้วข้างขวามือสุดก็มีคำว่าสิบมีตัวเลขสิบสอง ส่วนข้างบนนั้นเป็นการแสดงเหมือนกับที่แล้วมาแยกจำแนกออกเป็น โลภะโทสะ โมหะ ทีนี้ในจำนวนสิบสองประเภทนี้หรือสิบสองดวงนี้ ก็มีโลภะ ทิฏฐิ โลภะที่เป็นโสมนัสเป็นอุเบกขาและทิฏฐิคตะสัมปยุตวิปยุตส่วนรายละเอียดที่ผมก็จะได้แสดงต่ออีกทีหนึ่ง ท่านนักศึกษา ในพระอภิธรรมนี้เราแบ่งเป็นเครือญาตินะครับ เพื่อจะแยกประเภทเอาไว้ให้เป็นส่วนๆแล้วท่านนักศึกษาจะได้แยกประเภทถูกทีนี้เรามาเรียนกันจริงๆละ โลภะมูลแปดครับขึ้นต้นท่านนักศึกษาดูที่ หน้าสามสิบเอ็ดคำว่าโลภะมูลแปด ผมจะอ่านซะก่อนนะครับ โลภะมูลแปดนี้ เป็นจิตที่เกิดโดยอาศัยความโลภเป็นเหตุ กล่าวคือเพราะความยินดีอยากได้และติดใจในอารมณ์ต่างๆจิตประเภทนี้จึงปรากฏเกิดปรากฏขึ้น การที่ที่จำแนกจิตประเภทนี้ออกไปได้ถึงแปดดวงนั้นเพราะโลภะมูลแต่ละดวงนั้นย่อมประกอบไปด้วยธรรมสามประการคือประกอบไปด้วยเวทนาความเสวยอารมณ์ประกอบไปด้วยทิฏฐิความเห็นผิดกับไม่ประกอบไปด้วยความเห็นผิด และประกอบไปด้วยสังขารการชักชวนและไม่มีการชักชวน ทีนี้ต่อไปโลภะมูลจิตจึงมีแปดดวงมีชื่อและความหมายดังนี้คือ ทีนี้ดูนะครับ หนึ่ง โลภะ โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกัง จิตที่เกิดพร้อมด้วยความยินดีประกอบด้วย ความเห็นผิดโดยไม่มีการชักชวน และทีนี้ก็หมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสามต่อไปจนกระทั่งถึงหมายเลขเลขแปด ซึ่งผมก็ยังจะยังไม่อธิบายนะครับผมจะอธิบายคำว่าโลภะตัวเดียวซะก่อน ท่านนักศึกษาที่นี้มาดูกันคำว่าโลภะตัวเดียว เราจะต้องตั้งคำถามว่าโลภะคืออะไร โลภะมูลจิตได้แก่อะไร แล้วก็คำว่าโลภะนี้น่ะมีคำอื่นอะไรอีกบ้างไหม ท่านนักศึกษา ลองพิจารณาดูนะครับว่า ในพระพุทธศาสนา ได้แสดงถึงเรื่องของ ความเป็นไปของชีวิต มีทั้งอย่างละเอียดมีทั้งอย่างหยาบ ถ้าท่านนักศึกษาไปศึกษาพระสูตร เช่น ศึกษาพระสูตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศนาโปรดคนนั้นโปรดคนนี้ แล้วก็บางทีผู้ฟังรับเทศนานี้ได้มรรคผลก็มีอะไรก็มีนั่นพวกหนึ่งแปลว่า แปลหรือพูดว่า บรรดามหาชนที่เข้ามาสู่ สถานที่หรือธรรมสภา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดง พระองค์ก็เทศนาชนิดทั่วไป โดยยกบุคคลขึ้น เป็นเรื่องเป็นราว ดังนั้นท่านนักศึกษาอ่านพระสูตรแล้วก็จะพบว่า มีในกอในขอมีในดำในแดงมีสัตว์มีอะไรปนเปกันอยู่แยะเชียวเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนนิทาน ดังนั้นในพระสูตรก็ต้องยกเรื่องอย่างนี้ทำไมเล่าก็เพราะว่าสอนตามพระสูตรนั้นเป็นการสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนประชาชนทั่วไป คนมาฟังมากมายก่ายกอง ไปสอนยากๆคนฟังก็ฟังไม่ไม่ออก จึงสอนตามแนวนายพระสูตร แต่ว่าพระองค์สอนพระอรหันต์สอนพระที่ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์แต่เป็นพระอริยบุคคล สอนอีกอย่างหนึ่ง แต่สอนรายละเอียดคือสอนพระอภิธรรมปิฎก เช่น เมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็รู้พระอภิธรรมปิฎก แล้วพระสารีบุตรก็เปิดการสอนพระไตรปิฎก เฉพาะอย่างยิ่งสอนพระอภิธรรมปิฎกแต่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ของพระสารีบุตรนี่ ตั้งห้าร้อยเรียนพระอภิธรรมปิฎกกัน เพราะฉะนั้นท่านนักศึกษาก็จะเห็นว่าการศึกษาพระพุทธศาสนาจึงแบ่งแยกออกเป็นสองสาย สายหนึ่งสำหรับประชาชนทั่วไป และอีกสายหนึ่งสำหรับเฉพาะเจาะจงผู้ที่ตั้งใจสนใจศึกษารายละเอียด อย่างพิสดาร ด้วยเหตุนี้เมื่อเวลาผมไปปาฐกถาในที่ต่างๆผมจึงต้องแยกแสดงสองอย่างเหมือนกัน ถ้าผมไปบรรยายในที่ที่ อ้าวยกตัวอย่างเช่น ผมไปบรรยายที่จังหวัดสมุทรสาคร ที่วัดวัดหนึ่งประชาชนเข้ามาทำบุญกันที่นั่นเยอะ แล้วประชาชนนี่ พวกตำหมากก็มีนี่ เยอะคือครับพวกตำหมากมีครกแล้วมีจากตำเนี่ย พวกตำหมากเนี่ยเยอะเชียวแล้วกินหมากกัน ทีนี้ พวกข้าราชการเขาก็เชิญมาปนผูกไทด้วยแม่นั่งกันตลอดเหมือนกันผมก็ไปผมไปก่อนจะปาฐกถาผมก็สำรวจดูคนก่อนเออเราจะพูดเรื่องยังไงถึงจะดีเพราะประชาชนที่มาฟังนี่มันสองชั้น ชั้นหนึ่งคือพวกนักศึกษา พื้นฐานดีมีความรู้ พวกข้าราชการ แล้วเขาเกินมาหมดอะข้าราชการตั้งแต่ข้าหลวงอะ แต่ว่าพวกชาวบ้านเนี่ยที่ตำหมากเนี่ยแยะเหลือเกิน แล้วก็มานั่งรวมกันอยู่เนี่ยเราจะพูดยังไงเขาถึงจะชอบใจทั้งสองฝ่าย ถ้าพูดพระสูตรยกนิทานโน่นนิทานนี่ พวกไทยพวกผูกไทยมาก็จะพากันพูดว่า ไม่ได้เรื่องแล้วว่าอ่านอ่านมาแล้วจากพระสูตรที่ฟังฟังมา ครั้นจะพูดพระอภิธรรมให้พวกเน็กไทที่ผูกเนี่ยฟัง อ้าวพวกชาวบ้านที่ตามมาก็พากันพูดว่าแย่จริงฟังไม่รู้เรื่อง นี่ผมก็มีความหนักใจ อันนั้นผมเวลาผมไปปาฐกถาผมก็ปาฐกถาสองอย่างนะครับ ทั้งพระสูตรพระอภิธรรมปนกันเลย คือ ให้พวก เสมียนพนักงานข้าราชการฟังด้วยรู้เรื่องด้วย แล้วก็ให้คนแก่คนเฒ่า พวกชาวบ้านที่ไม่ค่อยได้ศึกษาธรรมะเนี่ยหรือไม่ค่อยได้เรียนรู้พื้นฐานไม่ดีเนี่ยฟังด้วย เช่นว่าในครั้งนั้นที่ไปไปสมุทรสาครนั้นไปพูดเรื่องตายเรื่องเกิดเขากำหนดเรื่องอย่างนี้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูด ให้คนแก่คนเฒ่าฟังถึงเรื่องการมีทำบุญแล้วต้องกรวดน้ำนะ เนี่ยอะไรต่ออะไร ให้ให้รู้ว่าผีสางเทวดาเนี่ยรับกรวดน้ำได้นะคนแก่คนเฒ่าจะได้ตั้งใจทำแต่ในขณะเดียวกันอธิบายเหตุผลด้วยว่ารับกรวดน้ำได้ยังไงให้พวกข้าราชการฟังเดี๋ยวพวกข้าราชการจะหาว่าเรานี่แม่พูดตามบาลีพูดตาม ตัวหนังสือ แต่กรวดน้ำแล้วรับกรวดน้ำได้ยังไงเหตุผลไม่ได้อยู่ๆก็มารับได้รับได้ผีสางเทวดารับกรวดน้ำได้ก็ไม่เห็นว่าได้ยังไงต้องให้เหตุผลว่ารับได้ยังไงให้พวกข้าราชการฟัง แต่ว่าพวกคนแก่คนเฒ่าก็ได้ ได้พอสมควรแล้วนี่ว่ารับได้ ส่วนเหตุผลลึกซึ้งว่ารับได้ยังไงก็ ถึงฟังไม่ออกบ้างก็ยังไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ได้ไปครึ่งหนึ่ง นี่อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในเรื่องของสภาวะธรรมนี้ก็เหมือนกันครับ ในการที่ผมพูดถึงเรื่องโลภะมูลจิต แต่ถ้าว่าเรื่องโลภะมูลจิตนี้เราแบ่งออกเป็นสองพวก ถ้าบรรดาคนพูดกันทั่วๆไปแล้วก็โลภะนิดๆหน่อยๆเขาไม่เอามาพูด เช่นโลภะเขาจะต้องเอาโลภะเนี่ยไปขโมยเขาไปปล้นไปจี้ความโลภ ทีนี้ถ้าผมบอกท่านนักศึกษาว่า ความยินดีติดใจเนี่ยเป็นโลภะนะ ท่านนักศึกษาก็ตกใจไปตามกันตายละ แล้วจะไม่ให้เรามีความยินดีติดใจยังไงล่ะใครๆเขาก็สอนกันให้เรามีความยินดีติดใจทั้งนั้น เช่นเห็นเห็นกันข้าวก็มีความยินดีติดใจพอใจรักใคร่กัน อ้าวเห็นอาหารก็ยินดีติดใจในรสอาหาร เที่ยวสนุกก็ติดใจในรถในในการไปเที่ยวที่สนุก แล้วเราจะวันหนึ่งวันหนึ่งเราจะไปป้องกันมันไหวหรือไม่ให้มันยินดีติดใจนี่ เพราะอะไรครับเพราะโลภะนี่ได้แก่ความยินดีติดใจในอารมณ์ต่างๆทีนี้เมื่อผมมาอธิบายพระอภิธรรมผมว่าอย่างละเอียด มันเล็กเท่าปลายเข็มก็ต้องบอก ทำไมล่ะก็เรียนพระอภิธรรมนะครับท่านนักศึกษาจำไว้ด้วยนะครับเราเรียนพระอภิธรรมนะ ที่ผมต้องพูดย้ำเรื่องนี้ทำไมเพราะเกิดเรื่องมาหนหนึ่งครับและผมต้องจำเอาไว้และต้องพูดก่อน คือมีนักศึกษาคนหนึ่ง เป็นนักศึกษาที่เป็นผู้ชาย ก็อายุมากหน่อยแล้วล่ะ และทีนี้ก็ผมมาเรียนโลภะเนี่ยเรียนไปเรียนมาเสร็จแล้วก็กลับไปบ้าน ก็ไปอวดภรรยาว่าเธอความยินดีติดใจเนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นโลภะนะเป็นบาปนะ และทีนี้ คุณที่เป็นภรรยาเนี่ยก็โกรธหาว่าอาจารย์ว่าว่าบ้าบอด้วยนะอาจารย์บ้าบออะไรอ่ะมาสอนยินดีติดใจว่าเป็นโลภะ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ทำอะไรให้เธอกินอร่อยละ ฉันจะทำตรงๆอ่ะก็เกิดทะเลาะกันขึ้น นี่ เพราะคนที่เรียนไปเนี่ยไม่เอาไว้แก่ตัวกลับเอาไปต่ออีกแล้วต่อไม่เข้าใจไปเกิดขัดแย้งกันขึ้นทีนี้ภรรยาที่อยู่ทางบ้านก็โกรธทะเลาะกันแล้วเสร็จแล้วก็มาที่โรงเรียนนี่มาถึงหาตัวผมว่าผมอยู่คนไหน อ้าวคนเขาก็บอกคนนั้นคนนั้นถึงก็ต่อว่าทีเดียว อ้าวสอนอย่างนี้ถูกเหรอ อ้าวยินดีติดใจว่าเป็นโลภะเป็นบาป แล้วคนมันยังค่ำเนี่ยมันยินดีติดใจบ่อยๆแล้วเราก็ใฝ่หาอารมณ์ติดใจกันทั้งนั้นล่ะแล้วเรื่องอะไรมาสอนบาปเนี่ยฉันทะเลาะกับสามีฉันมานะ มาต่อว่าเลยครับแม่ผมก็ ผมก็พูดกับแกยากอยู่เพราะว่าแกมาพูดเดี๋ยวเดียวเราพูดเดี๋ยวเดียวก็ฟังไม่เข้าใจ เนี่ยวันนี้ถึงต้องพูดโยกโยหน่อยหนึ่งประเดี๋ยวจะมีใครบางท่านกลับไปบ้านไปพูดอย่างนี้อีกเดี๋ยวไปเกิดมีเรื่องทางบ้านอีกคือนี่มันเป็นพระอภิธรรม บาปนิดเดียวเท่าปลายเข็มเขาก็แสดง แต่ความจริงอ่ะเขาไม่ได้หมายความว่าไม่ให้มีแต่ให้รู้ เพราะคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว มันดิ้นรนจะหายินดีชอบใจกันทั้งนั้นล่ะไม่มีใครหรอกที่จะไม่หาล่ะ ผมเองหรือท่านนักศึกษาก็หากันด้วยกันทั้งนั้น เดี๋ยวก็จะหาอะไรกินที่อร่อยจะไปเที่ยวที่สนุกบ้างดูหนังเนี่ยไปเปิดหมุนไปหมุนมาเปิดเรื่องที่เราจะชอบมันก็ต้องหาแหละครับถ้าเราไม่ได้หานะครับโลภะไม่มีซะเลยสักนิดสักหน่อยแม่ก็แห้งแล้งนะเอาไม่เชื่อลองดูนะครับหน้าตาจะซูบซีดเชียวลองนั่งเฉยๆวันยังค่ำสิหน้าตาซูบซีดไม่มีเลือดมีปาดเชียวเพราะอะไรมันอดโลภะแห้งแล้งเหลือเกิน ด้วยเหตุนี้แหละครับเรามีโลภะกันได้ไม่สำคัญ เพราะด้วยเหตุดังกล่าวผมถึงขอแยกโลภะออกไปสองพวกพวกหนึ่งโลภะที่เป็นทุจริต นี่พวกทุจริตถ้าเป็นนักศึกษาพระวิธรรมนี่ไม่กล้าแล้วแต่อีกพวกหนึ่งบาปน้อยเป็นโลภะที่ไม่เป็นทุจริต เช่นว่าไปเที่ยวสนุกบ้างดูหนังอย่างกลางคืนนี่ผมก็เปิดดูหนังบ่อยๆหนังเรื่องนี้ไม่เอา อะอะไร เอาถ้าแม่มดเจ้าเสน่ห์เอา สนุกดี ว่าไปว่ามามีแม่มด เอาอย่างนี้เอาหรือว่า เรื่อง เรื่องผีเรื่องสางก็เอาสนุกสนุกอย่างนี้ ทีนี้วันนั้นหนึ่งถ้าเราไม่หาโลภะให้มันกินซะบ้างแล้วก็หรือไม่มีบาปเกิดซะเลยแล้วก็ไม่อยู่ไม่ได้ละคนเรานะแต่ว่าเวลาเรียนต้องให้รู้ไว้ เพราะอะไรเล่าอ้าวไม่เชื่อท่านนักศึกษาลองไม่รู้สิให้โทษมากนะมันเตลิดนะ มันไปลึกซึ้งยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเรากินอาหารอร่อย แล้วจะเป็นยังไง เราต้องกินมากไปหน่อยใช่ไหมล่ะ อ้าวถ้าเรากินมากไปหน่อยเราก็ต้องเปลืองยาธาตุไปหน่อยแหละครับ นี่ต้องเปลืองยาธาตุเพราะอะไรเพราะอร่อยใช่ไหมต้นเหตุของความอร่อยเนี่ยทำให้เราต้องเสียยาธาตุถ้ากินอร่อยมากต้องเสียยาธาตุมาก ดังนั้น โลภะก็เหมือนกัน แม้ว่าเราจะเห็นมันเป็นอกุศลเป็นบาปแต่มันเป็นบาปที่ไม่ไม่ได้เป็นทุจริต เมื่อไม่ได้เป็นทุจริต ก็เอาเถอะครับทำเถอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมยุนะครับ แต่หมายความว่าเราก็ทำตามสมควรที่เราควรจะเป็นไป แต่ก็ไม่ให้มันเตลิดไม่หลงไม่ลืมหูลืมตาอโลภะวันยังค่ำคืนยังรุ่ง ถ้า เป็นไปเช่นนี้แล้วก็คงจะไม่มีเรื่องเอะอะทางบ้านเพราะเราต้องแยกแยะประเภทซะก่อนว่า โลโลภะหรืออกุศลทั้งหมดเนี่ยครับเขาแยกเป็นสองพวกด้วยกันพวกหนึ่งโลภะที่เป็นทุจริต โลภะที่เป็นทุจริตนี้หมายความว่า ถ้าหากมีกรรมบถครบองค์ เช่น ขโมยนะครับขโมยเขา หรือว่า ปล้นจี้โกง ทำทุจริตเนี่ยพูดเท็จ พูดส่อเสียดให้เขาแตกร้าวกันเนี่ยพวกเราเนี่ย เรียกว่าทุจริตทั้งนั้น ถ้าทุจริตอย่างนี้แล้วก็ต้องเว้นจริงๆ แต่ถ้าหากโลภะไม่ทุจริตแล้วก็ ก็หาบ้าง ให้หน้าตามันอิ่มเอิบบ้าง คือดูหนังสนุกไปเที่ยวสนุก ไปอะไรอะไร ท่านนักศึกษาผมเคยเล่าให้ท่านนักศึกษาฟังก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือว่าผมเนี่ย วันนั้นไปที่ถนนเยาวราชจะไปธุระ แล้วทีนี้ผมก็ธุระมันก็ จะจะนัดเจอกับคนคนหนึ่งที่ร้านค้าร้านหนึ่ง เจ้าของร้านค้าก็ไม่อยู่แล้วเขาก็บอกว่าแม้บ่ายมากเย็นๆนะถึงจะกลับ ผมจะกลับบ้านฉันก็ไกลเออเราจะกลับบ้านมันก็ไกลนะ แล้วครั้นจะเราจะจะอยู่ก็ไม่รู้จะไปนั่งตรงไหน แล้วนั่งอยู่เฉยๆทำอะไร ก็หันไปหันมาดูหนังดีกว่า ก็เข้าไปที่ ศรีเยาวราชนั่นแหละตีตั๋ว ตอนนั้นผมก็เลี้ยวไปตีตั๋วศรีศรีเยาวราชทีนี้มีนักศึกษาคนหนึ่งมาเจอผมกำลังตีตั๋วพอดีนี่เรื่องหลายปีแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้แวะเข้าไปดูหนังนี่หลายปีมาแล้วนะเรื่องหลายปีก่อนนู้นทีนี้ แวะเข้าไปดูผมก็ตีตั๋ว พอดีนักศึกษาเขาไม่ได้มาดูครับเขาผ่านมาตรงนั้นเขามายืนยืนเขาเห็นผมก็ว่าเอออาจารย์ดูหนังนะครับ ผมบอกอ้าวก็มาดูสิครับ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เรื่องดูหนังก็ธรรมดาโลภะก็ต้องกินกันมั่งล่ะ ทีนี้ผมก็เข้าไปพอเข้าไปเท่านั้นล่ะ ผมเลยตกใจครับเพราะหนังนี้มันหนังโป๊ทั้งนั้น ผมก็ไม่ได้ดูก่อนไม่ได้ดูป้ายเพราะจะนั่งพักผ่อนเท่านั้นนี่คนที่เป็นนักศึกษานี่เขาเรียกว่าคนเคราะห์ร้ายนี่ไม่ดูดูตามาตาเรือ พอเข้าไปดูก็เดี๋ยวมันหนังโป๊ทั้งนั้น ผมก็ใจไม่ดีแล้ว นักศึกษาคนที่ว่าผมนี่นะ ที่ถามมาดูหนังหรือครับนี่นะ เขาคงจะไปเที่ยวเหล้าแล้วเขาคงจะไปเที่ยวและคงจะนึกในใจว่าแม่ผมนี่ชอบไปดูหนังโป๊นะเนี่ยอุตส่าห์ซื้อซื้อตั๋วเข้าไปดู ผมเลยดูไม่ทันจบเรื่องต้องรีบออกไม่ค่อยสบายใจว่าแม่คนที่ฟังเราไปแล้วจำหน้าไม่ได้ก็ด้วยไม่รู้ว่าใคร แต่เรารู้ว่าคงจะเป็นนักศึกษาอยู่ที่นี่ นี่ครับเคราะห์ร้ายก็โดนเข้าแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ที่จริงเนี่ยเราก็ต้องมีโลภะกันบ้างนะครับแต่ถ้าว่าอย่าเป็นทุจริตก็แล้วกัน ถ้านักศึกษาความยินดีความติดใจ ถ้าไม่ให้มันมีมันไม่ได้หรอก เพราะมันติดตัวเรามาเป็นอนุสัยเป็นกิเลส นอนเนื่องอยู่ในส่วนลึกมันจำเป็นจะต้องแสดงออก ด้วยเหตุดังนี้เมื่อเรามาศึกษาเล่าเรียนเราก็ไม่กล้าไปทำ โลภะที่เป็นทุจริต เราไม่พูดเท็จเราไม่พูดส่อเสียด ยุยง หรือเราไม่ลักขโมยเนี่ยเราก็ดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นโลภะยินดีติดใจธรรมดาธรรมดาที่ไม่เป็นทุจริตเราก็รู้เท่าทันมันซะบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเราจะได้ไม่หลงเตลิดตามมันไปจนเกินไปเราจะได้มีความระมัดระวังบ้าง เรื่องของความยินดีติดใจนี้ได้แก่โลภะ ทีนี้ยังมีคำว่าโลภะนี่อีกหลายตัวครับท่านนักศึกษา คำว่ากามนี่ก็ได้แก่ความยินดีความติดใจในอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คำว่าราคะ คำนี้ก็อีกเหมือนกันที่ใครๆพากันพูดว่าเกี่ยวกับเรื่องทางเพศความจริงราคะก็คือความยินดีติดใจในอารมณ์นั่นเองอารมณ์ทางไหนก็ได้ทั้งนั้นเรียกว่าความยินดีติดใจในอารมณ์ แล้วก็บางทีก็เรียกว่า มีคำต่ออีกเรียกว่าตัณหาก็ได้ ถ้านักศึกษาตัณหานี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่คนโดยมากพากันพูดว่าเกี่ยวกับทางเพศแต่ความจริงตัณหาก็ได้แก่ความยินดีความติดใจในอารมณ์ต่างๆความยินดีความติดใจในอารมณ์ต่างๆที่เรียกว่าตัณหานั้นเราแยกตัณหาออกเป็นสามประเภทด้วยกัน เรียกว่ากามตัณหาความยินดีติดใจในอารมณ์ที่เป็นกาม เช่นเห็นรูป ดีๆติดใจในรูปกินอร่อยติดใจในรสคิดเรื่องสนุกติดใจในเรื่องที่คิดเหล่านี้เป็นต้น และมีอีกอันหนึ่งอันนี้อีกสองครับเรียกว่าภวะตัณหาความยินดีติดใจในสัตตทิฏฐิ เช่นเรามีความมีความยินดีติดใจพร้อมกับคิดอยู่ในใจว่าเที่ยง เนี่ยสัตว์ทั้งหลายเที่ยงแล้วก็ยินดีติดใจคือมีความเห็นผิดคิดว่าเที่ยง แล้วก็ข้อสามวิภวะตัณหาความยินดีติดใจ เชื่อว่าขาดสูญเช่นว่าคนเรานี่ตายแล้วไม่เกิดหรอกสูญหายไปเลย และยินดีติดใจเกิดขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าวิภวะตัณหาแต่รวมความก็คือความยินดีติดใจในอารมณ์นั่นเอง ท่านนักศึกษา คำว่าโลภะอันได้จากความยินดีติดใจนี้ ทำไมถึงได้เกิดความยินดีติดใจขึ้นมาเล่ามีอำนาจอะไรหรือ ท่านนักศึกษาก็จะต้องเรียนเรื่องนี้สักนิดนึง อำนาจติดใจหรือความมีตัณหาเกิดขึ้น เพราะอำนาจของสิ่งลบเร้าที่อยู่ภายในส่วนลึกของใจ เหมือนกับคู่รัก ทำไมคู่รักจึงดิ้นรนไปเจอกันนัก คู่รักทำไมดิ้นรนไปหากันไปคุยกัน เขาดิ้นรนเขาไปคุยกันไปเจอกันก็เพราะว่ามีความรักซ่อนอยู่ในใจลบเร้าเขา เพราะฉะนั้นคู่รัก ดิ้นรนอยู่เสมออดไม่ได้ บางทีกลางคืนยังนอนไม่ค่อยหลับนอนคิดถึงคู่รัก ทำไมเล่าเพราะอำนาจของความรัก แต่ความรักมีตัวตนหรือเปล่าไม่มีเลยตัวตนไม่มีเลยแต่มีอำนาจ ดังนั้น คนที่มีความรักก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความรัก ดิ้นรนออกไปดิ้นรนมันทำให้ดิ้นรนแสดงออกแล้วก็แสดงออกในพฤติกรรมต่างๆด้วยเหตุนี้เองผมก็จึงบอกว่า โลภะตัณหานี่นะก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าโลภะคือความยินดีความติดใจ มันไม่มีตัวไม่มีตนก็จริง แต่มันมีอำนาจมีความสามารถซ่อนอยู่ในใจ และอำนาจนี้แหละครับ เป็นตัวการ สนับสนุนบันดาลใจให้เกิดความปรารถนาขึ้นมาอำนาจที่สนับสนุนบันดาลใจนี้เราเรียกว่ากามราคานุสัย ถ้าจะแยกออกนะครับกามราคานุสัยถ้าจะแยกออกก็คือกามตัวหนึ่งแปลว่าความยินดีติดใจ ราคะคือความยินดีติดใจเหมือนกัน แล้วก็อนุสัยอนุสัยแปลว่าสิ่งที่ซ่อนเร้นอย่างมิดชิดอยู่ภายในใจ เกิดชาติไหนชาติไหนมันต่อไปทุกชาติ ที่เกิดมาแล้วกี่ชาติกี่ชาติก็ต่อไป และจะเกิดต่อไปข้างหน้าก็ต่ออีกไม่ขาดสายเช่นยกตัวอย่างว่าเรามีความรักเรามีความเกลียดเรามีความโกรธ หรือเรามีอะไรอะไรที่ติดอยู่ในใจที่ฝึกฝนเอาไว้แล้วมันจะต่อให้ทุกชาติ เช่นว่าชาติก่อนนี้เป็นคนขี้เกียจอ้าวพอเกิดมาชาตินี้อำนาจขี้เกียจนี่จะมา สนับสนุนให้เราขี้เกียจ อ้าวชาติก่อนนี้แหม รักง่ายนายง่ายอ้าวชาติก่อนนี้ทำว่าชาตินี้ก็มารักง่ายนายง่าย อำนาจอะไรก็ตามที่ติดมาน่ะ เขาเรียกว่าติดมาตั้งแต่เกิดไม่ต้องสอน รู้เองทำทำได้เพราะอำนาจของอดีตที่สั่งสมเก็บอบรมเอาไว้ ในเรื่องนี้ทางโลกอธิบายไม่ได้นะครับเช่นว่า อำนาจต่างๆที่มาทำให้คนรู้จักเล่นดนตรีเป็นตั้งแต่เล็กๆเขียนรูปเก่งตั้งแต่ยังอายุไม่มาก อำนาจที่ทำมาแต่เก่าก่อนในชาติก่อนหนุนหลังให้แสดงออก ที่ทางโลกเขาไม่เข้าใจและเขาเลยพูดว่าพรสวรรค์ แล้วบางทีก็อำนาจผู้ร้ายก็มี เมื่อชาติก่อนนี้ เป็นผู้ร้าย ชาตินี้สันดานผู้ร้ายก็ติดมา แต่คนทางโลกไม่เข้าใจ อย่างในสอนสอนกฎหมายกันเนี่ยก็ไปสอนตามวิชากฎหมายว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายมีสันดานผู้ร้าย ลูกก็เลยมีสันดานผู้ร้าย คิดว่าสันดานผู้ร้ายนี้สืบต่อสายเลือดจากพ่อแม่ได้ ความจริงเปล่าเลยสืบต่อไม่ได้ และมันมีขึ้นมาได้ยังไง เพราะแม่มีสันดานผู้ร้าย ลูกที่เป็นผู้ร้ายก็มาเกิดในพ่อแม่ที่เป็นสันดานผู้ร้าย พ่อแม่ที่มีปัญญาอ่อน ทั้งพ่อทั้งแม่ มีปัญญาอ่อน เท่าที่เขาตรวจค้นคว้ากันมาแล้ว ลูก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะมีปัญญาอ่อน เพราะพ่อแม่มีปัญญาอ่อน ก็หาใช่ว่า ความมีปัญญาอ่อนนี้ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ไม่ได้ เพราะถ่ายทอดกันไม่ได้สายโลหิตจิตใจกับสายโลหิตคนละอย่าง แต่ว่าเพราะพ่อแม่ปัญญาอ่อน ลูกปัญญาอ่อนลูกชอบกินเหล้าเก่งจึงมาปฏิสนธิในพ่อแม่ สมคล้อยตามอำนาจที่รองรับ ที่รองรับอย่างนั้นตัวที่มาเกิดก็เป็นอย่างนั้น พ่อแม่เป็นผู้ร้าย ลูกสันดานผู้ร้ายก็ชอบมาเกิดมันเหมาะกันพ่อแม่เป็นช่างเขียนลูกก็มีหลายคนในจำนวนหลายคนนะต้องมีคนหนึ่งสองคนเป็นช่างเขียน ดังนี้เป็นต้น ถ้าพ่อแม่ชอบกุศลผลบุญ ลูกที่ถ่ายทอดเกิดตามพ่อแม่ที่มีกุศลชอบทำบุญให้ทานอยู่เสมอ ก็ย่อมจะ มีลูกที่มีนิสัยใจคอที่เป็นบุญกุศลหนุนหลังให้เกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้คณะศึกษาก็จะเห็นได้ว่า เรามีอำนาจซ่อนเร้นอยู่อย่างมิดชิด ในทางธรรมะใช้คำว่าอนุสัย อนุสัยนี่มีเจ็ดประการที่เรากำลังพูดนี้แค่ประการเดียวคือกามราคานุสัย อนุสัยเจ็ดยังไม่เรียนนะครับเรียนกามราคานุสัยอันเดียว อนุสัยแปลว่าอะไรแปลว่าธรรมชาติที่ดองอยู่ในสันดาน และเกิดทุกชาติจะสืบต่อให้ เดี๋ยวนี้เรามีอนุสัยคือกามราคานุสัยกันทุกคน เพราะฉะนั้นพอเกิดขึ้นมา ตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งเติบใหญ่เราก็ดิ้นรนขนขวายที่จะได้ที่จะได้ที่อยากจะได้ได้ เต็มที่เพราะอำนาจของกามราคานุสัยที่ซ่อนอยู่ในใจเนี่ยรบเร้า แต่ว่ามันไม่ได้รบเร้านิดหน่อยครับมันรบรบเร้ามากเหลือเกิน ดังนั้นตั้งแต่ตื่นนอนเช้าไปจนกระทั่งถึงหลับลงไปในเวลากลางคืนมันไม่หยุดเลยมันรบเร้าเรื่อยแล้วมันไม่รู้จักพอซะด้วย มันรบเร้าให้ หาเงินมากๆรบเร้าให้แต่งตัวสวยๆรบเร้าให้หาอะไรกินที่อร่อย รบเร้าให้มีภรรยาเยอะแยะ มันรบเร้าทุกอย่าง มันมีช่องโอกาสอะไรมันรบเร้าทั้งนั้น ทีนี้เราผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเราเอง เราไม่สามารถจะต้านทานมันได้ ทำไม เราไม่เคยศึกษาหาความรู้ว่าไอ้นิสัยนี่มันอยู่ตรงไหนมันออกมายังไง ไอ้เราก็ไม่รู้เท่าทันมันเราก็เลยทำตามมันทั้งหมดเนี่ยเช่นยกตัวอย่างว่า เอาเถอะหน้าเอาเถอะหน้าไม่เป็นไรหรอกนะคอร์รัปชันเท่านี้จะเป็นอะไรไป เอาสักผลสองผลจะได้มีฐานะดีขึ้นมาบ้างนี่มันยุยุทีแรกเราก็อย่าเลย นี่มันบาปนะเนี่ยแค่อกุศล อ้าวไอ้ตัวอนุสัยน่ะบาปเบอร์อะไรกันเห็นตัว เนี่ยไม่มีใครรู้หรอก คอร์รัปชันก็ได้เอาเถอะ เลยเอาเข้าแหละ ทน ทนความลดลบเร้าไม่ได้อนุสัยมันยุเรื่อยอะมันจะเอาท่าเดียวอะ เพราะฉะนั้นท่านนักศึกษาก็จะเห็นว่า เมื่อชีวิตของเรา มันไม่เป็นชีวิตของเราจริงๆซะแล้ว เพราะเราดูมันไม่เป็น ปัญญามันไม่มี เราดูเข้าไปถึงอนุสัยเราไม่ได้ เราก็ไม่รู้นึกว่าเราเนี่ยอยากได้ แต่ความจริงอนุสัยต่างหากแม้ปัญญาจะมาทักท้วงว่าอย่านะอย่านะบาปนะมันก็หาว่าบาปไม่จริง บาปที่ไหนตัวตัวตนไม่เห็นมีดูสิเขาคอร์รัปชันกันยังอะไรเขารวยๆไปตามกันกินอยู่หลับนอนสบายแต่ทั้งนั้นไม่กลัวมันทำไมคนอื่นเขาทำได้แล้วก็ทำได้สิมันยุเราอย่างนี้ เราก็เลยเอานี่เอามั่ง แล้วอย่างอื่นอีกท่านนักศึกษาก็จะเห็นว่า ตัวมารร้ายซ่อนอยู่ในจิตใจ ศัตรูตัวร้ายของเราแท้ๆแต่เราไม่รู้จักหน้าตามสักที ได้แต่ทำตามคำสั่ง บางทีเราก็พูดว่า เอาเถอะเอาเถอะ เราจะพยายาม เช่นสมมุติเอานะครับ คนยากจนเนี่ยไม่มีโทรทัศน์จะดู เอาเถอะเอาเถอะไม่เป็นไรหรอกจะหา อุตส่าห์ไปทำงานพิเศษผมเคยเจอนะ จะซื้อโทรทัศน์มันหลายพันบาทนี่ ไอ้โทรทัศน์ ที่บ้านหรือก็ไม่มีลูกหรือก็ไปดูบ้านโน้นบ้านนี้กลางคืนดึกดื่นอะไรมันยุ่งยุ่ง ก็ตัวเองก็อยากดูด้วยละ แต่ว่าจะเอามาในบ้านด้วยมีสตางค์ เอาอุตส่าห์ไปทำงานนอกเวลา แล้วก็คิดในใจว่าจะทำมาเพื่อว่าจะได้ซื้อโทรทัศน์สักเครื่องหนึ่ง เนี่ยท่านนักศึกษา ทีนี้ ไอ้อนุสัยมันไม่ยอมครับ ไอ้ความปรารถนาความอยากจะได้เร็วๆเนี่ยมันไม่ยอมเอาเถอะหน้าเอาเถอะหน้าแขกเข้ามาผ่อนส่งยังได้นะนี่ เอาอีกแล้วมายุอีกแล้วให้เอาเร็วๆทำงานยังไม่พอค่าค่าโทรทัศน์เขาว่าผ่อนส่งก็ไม่เป็นไร ตกลง ทนไม่ได้ทีนี้มันยุหนักเข้าทนไม่ได้ก็ไปหาแขกแขกที่ ที่ส่งของต่างๆตามบ้านตามช่องแล้วไปคอยเก็บเงิน นี่ก็ซื้อเอาไปเดี๋ยวทีนี้ ตั้งโทรทัศน์แม่สนุกกันใหญ่โลภะอนุสัยชอบใจหัวเราะเอิกอักสนุกลูกเต้าเพลิดเพลินสนุก แต่ว่าเงินยังค้างอีกพันกว่าเกือบสองพันนะ นี่ ทีนี้ถ้านึกถึงเงินที่ยังค้างก็ไม่ค่อยสบายใจละ แต่ถ้าหากว่าดูหนังดูอะไรเพลิดเพลินก็สนุกไป เพราะฉะนั้น ต่อมาแขกก็มานั่งหน้าบ้าน จะขอไอ้ที่เหลือส่วนแต่ละแต่ละส่วนที่สัญญากันไว้ ตัวเองก็หาไม่ได้ เนี่ยท่านนักศึกษา ลองพิจารณาดูที่ว่า อะไรเราเป็นตัวการสำคัญ หนุนหลังให้